ก้อนแดงๆใต้รักแร้กดแล้วเจ็บเกิดจากสาเหตุอะไร จริงๆแล้วอาการกดแล้วเจ็บเนี่ยเป็นอาการจำเพาะที่เกิดการอักเสบเกิดขึ้นแล้วนะครับ อาการอักเสบนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ กดเจ็บครับผม มีอาการปวดบวมแดงร้อน ถ้าหากว่ามีอาการอักเสบมากนะครับ ก็จะมีไข้เกิดขึ้นนะครับ สาเหตุหลักๆ เกิดจากอะไร อันแรกนะครับ เกิดจากการทำความสะอาดที่ไม่ดีครับ เกิดการอุดตัน อย่างที่สองนะครับ ก็จะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราบริเวณที่ผิวหนังนั่นเองครับ และอย่างที่สามนะครับ เกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารระงับเหงื่อ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ ก็จะไปทำให้รูขุมขนนี้เล็กหรือหดแคบลงครับทำให้ว่าไม่สามารถระบายของเสียได้ดี จึงเกิดการตันเกิดขึ้นและเกิดการอักเสบขึ้นนั่นเองครับ การรักษานะครับ ปกติแล้วนะครับ ก้อนแดงๆเนี่ย ถ้าหากเราไม่ทำอะไร ปกติก็สามารถหายได้เองนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่หายนะครับ สิ่งที่แนะนำนะครับก็คือว่าไปปรึกษาเภสัชครับ ซึ่งเภสัชเองนะครับก็จะจ่ายยาในกลุ่มที่เป็นยาฆ่าเชื้อมาให้ทานนะครับผม อาการก็จะดีขึ้นภายใน สามถึงห้า วันนะครับ แต่ถ้าหากว่าอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะคือขยายวงกว้างออกไปแล้วก็บวม